สวัสดีทุกคนทุกพี่ทุกน้องทุกญาติและทุกสรรพสิ่งทั้งปวงกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Terraria กับผมคนเดิมนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมเราจะมาเอ่อสู้กับอีเวนต์ในเทศกาลนี้นะครับผมซึ่งนั่นก็คืออีเวนต์ Pumpkin Moon นั่นเอง ซึ่งในวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาร่วมเออสู้อีเวนต์นี้ไปกับเรานะครับผมแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีผมขั้นนะครับผมผม router ตอนนี้กันนาย Terraria โหมดอะไรไม่รู้แหละแต่เล่นด้วยเฉยๆ
อันนี้โหมด regen ครับ
ให้ตายซาร่ามันก็เป็นโหมดเดิมไม่ใช่เลยเนี่ย
<laughs> ก็มีแค่โหมดนี้โหมดเดียวแล้วเท่านั้นแหละที่มันเออเออไปมากกว่านี้แหละโอเค ก่อนที่เราจะไปสู้กับอีเวนต์นี้นะครับผมเรามาเรามารู้จักวิธีการเรียกอีเวนต์นี้กันเลยดีกว่านะครับผม อุ้ยเสียงฟ้าร้องเอาละไปเลยกันเลย let's go อีเวนต์ Pumpkin Moon จะมีรูปแบบการเรียกอยู่แค่รูปแบบเดียวนะครับผม ซึ่งนั่นก็คือการเรียกออกมาแบบตรงๆเลยนะครับ โดยเราต้องใช้ไอเทม summon ที่มีชื่อว่า Pumpkin Moon Medallion นะครับผม เป็นไอเทมที่เราจะต้อง craft เอาเท่านั้น ไม่สามารถหาได้ตามธรรมชาติ ซึ่งวัตถุดิบในการ craft ก็จะมีอยู่ดังนี้เลย Pumpkin สามสิบ ลูก Ectoplasm ห้า ดวง และ Hollow Bar อีก สิบ แท่งนะครับผมผมขอเริ่มที่ pumpkin ก่อนเลยนะครับ ซึ่ง pumpkin เนี่ยเราสามารถหาได้ตามพื้นดินในช่วงเทศกาลฮาโลวีนเท่านั้นนะครับผม หรือจะสามารถปลูกเอาเองก็ได้นะครับผม โดยเราเนี่ยไปซื้อเออเมล็ด seed เออเมล็ด seed pumpkin จาก เอ็น พี ซี Dryad นะครับผม ซึ่งนางก็จะขายให้เราเลยนะครับ วัตถุดิบชิ้นที่สอง Ectoplasm สามารถหาได้จาก monster ที่มีชื่อว่า Dungeon Spirit นะครับผม โดยมันจะเป็นลูกไฟดวงวิญญาณสีฟ้าที่มันจะลอยออกมาหลังจากที่เราทำการกำจัด monster ใน dungeon เท่านั้นนะครับผม ในเกมที่เราจะเจอ Dungeon Spirit นะครับผมก็เหมือนอย่างที่ผมพูดไปเมื่อตะกี้นี้เลยนะครับผม แต่ว่าเราต้องทำการตบบอสที่มีชื่อว่า Plantera ก่อนนะครับผม ถึงจะมี Dungeon Spirit อะนะ โอกาส drop ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับผมและวัตถุดิบชิ้นสุดท้าย Hollow Bar หาได้จากสามหน่อจักรกลด้วยกัน จะเป็น The Twin The Destroyer หรือ The Skeleton Prime ก็ได้เช่นเดียวกัน โอกาส drop ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกตัว map กูไอชิบหาย ในเมื่อเราได้วัตถุดิบครบทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เราเอามา craft ที่ทั่งตีเหล็กจะเป็น Mithril หรือ Orichalcum ก็ได้ โดยต้องใช้ pumpkin สามสิบ ลูก Ectoplasm ห้า ดวง และ Hollow Bar อีก สิบ แท่งนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับผมกับ Pumpkin Moon Medallion เอาล่ะ
พร้อมแล้วครับ
ในเมื่อเราเอ่อรู้วิธีการเรียกอีเวนต์นี้ไปแล้วนะครับผมงั้นเรามาสู้กับอีเวนต์นี้กันเลยดีกว่านะครับผมเอาล่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาหนึ่งสอง map กู โอเค
ดูผมจะอ่อนให้โดยการใช้ปลาแพลตินัม
ส่วนผมก็จะเล่น melee ฮะถ้าเกิด
ผมจะยืนนิ่งๆก็แล้วกันแล้วก็ใช้ปืนวิเศษนี่ฆ่ามัน
ถ้าเกิดคลิป
เพื่อ
ถ้าเกิดถ้าเกิดคลิปนี้แหละก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมโทรศัพท์กากมากตอนนี้
พี่ก็พยายามจะใช้ดาบชนิดมากดิพี่มันโคตรพ่อโคตรแม่แหละเลยรู้ไหม
เออตอนเว็บแรกๆเราเราอย่าเพิ่งใช้ Zenith ดีกว่า ใช้เออ
ต้องใช้ปืนหานี่
เฮ้ยเฮ้ย map map กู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  map เฮ้ยอย่า เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้หนูใจเย็น map กูจะพัง
ลบแบบนี้ต่อแฮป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 อาจจะไปแฮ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 ปอาจจะไปแฮปแฮป
ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมคือที่บ้านเออมีเรื่องวุ่นวายนิดนึง ก็ไม่เป็นไร
ใช่โคตรวุ่นวายเลย เฮียเอ้ยไอ้เฮียมึงจะตามกูมาทำไม
มันเป็น
เออกูมีดาวกูมีดาวแล้วกูมีดาวมึงมาดิ
คุณเตอร์ซิกแซกเหรอฮะ
มา โอ้โอ้ไม่กอด
โอ้ผมลืม
อ่อนให้อ่อนให้
ผมลืมกินน้ำยาดึงหัวใจมาเว้ยเดี๋ยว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  อ่า
ก็แค่อ่อนให้เฉยๆเออผมไม่
อ่าอ่อน <laughs> อ่อนให้
อยากกลัวกลัวไม่ได้ฆ่ากลัวกลัวมันตะกอค้ำคอกันเกินไป
อืม ในอีเวนต์นี้ก็จะมีอยู่ยี่สิบ wave นะครับผม
เปลี่ยนสายดีกว่าสายนี่โคตรขี้หมาเลย
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย กระสุน Morning Wood อืม โอ้ กูจะยืนให้มันยิงทำไมวะ โอเคเอาใหม่แล้วกันเมื่อกี้มันไม่โอ้โหผี วิญญาณหลอนเป็นแสน
ผีหลอกวิญญาณหลอน
What the fuck
เมื่อกี้มึงแหลมชนกูเหรอ
ไอ้ Morning Wood นี่น่ารำคาญอยู่นะคือมันยิงเออ projectile ที่แบบโคตรเจ็บอ่ะ
แล้วพ่อมันคือทะลุได้ด้วยไง
เออ และมันเดินทะลุ
แล้วมึงก็วิ่งตามกูเนี่ยไอ้มาคือหัวควย
เออคุณเตอร์ใช้สนิทแล้วเหรอครับ
ให้ตายเถอะ
เออโอ้โห มือแจ็คเลนเทิร์น
ผมผมก็แค่อ่อนให้
อ่าฮะอ่อนให้
ยังไม่ได้เอาจริงเฉยๆ
อ่อนให้ไม่จำเป็นต้องใช้สนิทก็ได้ครับ
มึงเจอฟรีซึมกูไป
โอ้โห เดี๋ยวจะพึ่งชินก็ซิล่า
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว หลบกูหลบซิกแซกเออ
เฮ้ยกระสุนกระสุน หวัดดีแจ็คออเรนเทิล โอ้โห จุก แหมโอเคผมเปลี่ยนเป็นสายเออ melee แล้วจะได้แบบถึกขึ้นหน่อย จะได้อยู่ยงคงกระพัน ตอนนี้เราจะอ่อนให้ไม่ได้แล้ว ตอนนี้เราต้องสวนเกมบ้าง
ใคร วันนี้เนี่ยโดนดาบเทพพิฆาตไป
โอ้โห ดู map ของฉันสิ ทำไม map ฉันมันหมุนอุ้ยปุ้ยอย่างนี้ อุ้ยอุ้ย
นี่ ทำไมมันยิงลูกไฟลงมาได้ด้วยวะ
เอา ก็แจ็คโอเลนเทนมันยิงลูกไฟได้ไม่ใช่เหรอ
ฮะมาอื้อมาอื้อยิงไฟได้
ใช่ มันมันยิงไฟได้ ไม่เคยดูในช่องเออ อัน ช่อง <laughs> นักวิศวกรเหรอ
อ๋อช่องไอ้นั่นเหรอ
เออ
เอ็มอัพคือคือมันแหลกเพราะ item เนี่ยดูจากทีท่าแล้วมันเคลียร์ item ยังไงวะเนี่ย
ก็เก็บก็เก็บ item ไงมันถึงจะได้ไม่ lag
แล้วคือของมันเต็มไง นั่นแหละปัญหา
โอ้โห สีลุงเต็มจอไปหมดเลยนะตอนนี้ สองประสานสนิท เฮ้ย เดี๋ยว สลาม What the
ว้าดาบพิฆาตดวงตา
สลามม่วงมาจากไหนวะ จู่ๆก็มา เฮ้ย โอ้เดี๋ยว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  โอเคเล่น summon ดีกว่ามันจะได้ไม่ lag จนเกินไป หนึ่งสองสาม
summon ดีกว่าใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมเล่น summon โดยทางนั้น
ไม่คุณคุณคุณต้องคุณต้องมีคุณมีหน้าที่แทงให้ผมไง
ไม่มันไม่สนุก
ผมจะเป็น tamer ให้ โอ้โห เขี้ยวแจ็คออเรนเทนลอยมาแต่ไกลเลย ที่จริงมันชื่อว่าเออ
โดนดาบพิฆาตไป
ผม
เหลืออีกสองนาที
ผมลืมไปเลยสาย summon มันเป็นมันเป็นสายที่บางที่สุด
ผมจะพยายามหลบให้ได้เพราะดาบกูเทพเป็นไงล่ะ โดนดาบกูไปพวกเหี้ย
โอ้โหโอ้เป็นโอ้กระสุนไฟเป็นแสน
โอ้
เด็ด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 
โอ้ โดนทีเดียวขี้แตก
เออโอ้โหสอง สองร้อยแตกเลยทีเดียว แล้ว
นี่คือผมใส่ดีเฟนมาเต็มๆเน้นๆแล้วเนี่ยคือมันก็อยากตาย
และไม่มี และไม่มีเวลาให้รีเลือดด้วยนะประเด็นน่ะ
มัน ให้ตายซาร่ากูยังไม่ได้ทำเหี้ยเลยด้วยซ้ำเนี่ย
แป๊บหนึ่งแจ็คโอเรนเทนร้อยกูพักฟื้นเลือดก่อน นี่ขนาดกู
ร้อยกูเสร็จดาบก่อนไอ้พวกแค่นี้ใจเย็นๆวู้ วู้โอเค
โอ้โหเดี๋ยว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 เลือดกูเลือดกูเลือดกูไอ้แจ็คออเรนเทน ที่จริงมันชื่อว่าพัมคิงนะฮะแต่ผมตั้งเรียกไปอย่างนั้นแหละเพราะเออหัวมันเข้ากันดีเออ
หัวมันคือ
Fatality.
กูคิดถูกหรือคิดผิดเนี่ยที่เล่นสาย
เดี๋ยว
summon กับมันเนี่ย เอ่ม
โอเค
คุณคุณมาดูผลงานกับสิ่งที่คุณทำหน่อยครับในวันนี้
อ่าก็แค่ใช้ปืนวิเศษตาลมชูชีพนิดหน่อยครับน้องๆ
เอ้า อีเวนต์คอปอินมาได้ไง
เป็นงี้อีกแล้วครั้งก่อนก็เป็นงี้
<laughs> เมื่อวานก็เป็น อะไรวะ เฮ้ยไอ ถ้าจำไม่ผิดไอ้ relic นี้มันมัน drop กี่เปอร์เซ็นต์วะ ยี่สิบห้าปะเออน่าจะยี่สิบห้า
อะไรอันอันไหน
relic relic บอสในอีเวนต์เนี่ย
relic บอสคืออะไรวะ
ฮะคุณเล่น Terraria มากี่ปีแล้วครับ
อ๋อไอ้แท่นโชว์ดินะ
เออ
ปกติผมเรียกว่าแท่นบูชาก็เลยไม่รู้อะไร
แท่นบูชา แท่นบูชามันมันต้องเขียนคำว่า altar แล้วคุณ อันนี้มัน relic อันนี้ถ้วยโชว์เฉยๆ
นั่นแหละเอามาโชว์เอาจริงโชว์เป็นตามบ้านตัวเองเนี่ย
เกรดสีเกรดสีวิชาภาษาอังกฤษเอาล่ะครับผมก็ เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับคลิปในวันนี้หวังว่าทุกคนจะ ชอบคลิปนี้กันนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ไปกดติดตามช่อง router ด้วยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับผมก็ขอขอบคุณคุณเตอร์นะครับผมที่มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้นะครับผม เอาล่ะครับผมผมกับคุณเตอร์ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสายโยนาระปิง
บ๊ายบาย
อ่าในที่สุด